สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ชอบมะขามเฒ่านะฮะ ช่องใหม่นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้ว เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกเช่นเคยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกเช่นเคยนะครับ พี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ วันนี้มีพระเครื่องพิมพ์นิยมนะฮะหลายๆชิ้นนะครับ เครื่องราง2ชิ้นนะฮะ มาแบ่งปันให้พี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ช๊อปมะขามเฒ่าช่องใหม่ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด3ช่องทางนะครับ เบอร์โทรศัพท์ สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ แล้วก็มีรูปภาพ QR code ของ LINE นะครับ สามารถ add ไลน์สอบถามขอรูปเพิ่มเติมชัดๆได้เลยนะครับ ก็ทำมาเข้า EP ที่ 3 แล้ว ก็ยังไม่ค่อยคล่องเลยครับ เพราะว่า ห่างหายไปนานนะครับ ช่องเก่าโดนแบนหายไปเลยนะครับ โดนปิดการมองเห็นนะฮะ วันนี้มีของสวยๆมาหลายชิ้นมากนะครับ มีของสวยๆมาหลายชิ้นมากนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สอบถามได้นะครับ แคปรูปมาสอบถามเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ มีของสวยๆมานะครับ หลายชิ้นเลย นี่มาชมรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เป็นจอบใหญ่นะฮะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่นะครับ เส้นสวยคมตึงสมบูรณ์มากนะครับ พระองค์นี้ เป็นพระหล่อนะฮะ ยุคโบราณต้นๆเลยนะครับ มีการตะไบเก็บข้างหลังนี่นะครับ ให้ดูห่วงนะฮะ นี่ครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะฮะ มีเม็ดแร่ขึ้นนะฮะ ตามองค์พระนะครับ ในชายก็มีนะครับ ในร่อง หลุมข้างหน้านะฮะ บนมือนะครับ จะมีหลุมนะฮะ แล้วจะมีเม็ดนะครับ นี้ ดูง่ายๆนะครับ พระ สวยมากครับ หากพี่ๆท่านไหนชอบนะฮะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะฮะ พิมพ์ A นะครับ เนื้อทองเหลืองนะฮะ นี่ฮะ นี่จะให้ดูนะครับ เป็นพระแถวบ้านเลยนะครับ เป็นพระแถวบ้านผมเองนะฮะ นี่ สวยนะครับ นี่ หากพี่ๆท่านไหนชอบนะฮะก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูง่ายนะครับนี่ ฐานมีรอยจานของหลวงพ่อนะฮะ ก็ราคา แบ่งปันนะครับเป็นพระบ้าน ราคาแบ่งปันนะฮะหากพี่ๆท่านไหนชอบก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือมองไม่ชัดยังไงก็ แอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ ช๊อปมะขามเฒ่าช่องใหม่ยินดีให้บริการนะครับ อันนี้เป็น หนุมานแบกแท่นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพิมพ์สองหน้านี่จะให้ดูนะครับ นี่สองหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่สองหน้านะ พระสวยมากๆนะครับดูง่ายนะครับมีการตะไบเก็บขอบนะ นี่ นี่เป็นขอบเลื่อยนะไม่ใช่ขอบตะไบนะครับตัดเลื่อย เป็นขอบตัดเลื่อยนะครับพิมพ์สองหน้าประกบ นี่ หาดูยากนะครับพระหลวงปู่ศุขพิมพ์สองหน้าแบบนี้ นี่อันนี้เป็นรูปหล่อนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ชัดไหมฮะ นี่นะครับ พระสวย ฐานหล่อเต็มนะครับ นี่ หากพี่ๆ FC ท่านไหนชอบนะฮะมองหาอยู่สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีแบ่งปันเลยนะฮะวันนี้ มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พวกพี่ๆ FC นะครับ นี่ทีเด็ดเลยนะครับ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญเนื้อเงิน หาชมยากมากนี่ หาชมยากมากนะครับ นี่จะให้ดูนะครับ พระ ดูชัดๆเลยนะครับสวยเนื้อเงินนะดูง่ายๆเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ มีรอยจานนะฮะมีรอยจานหลวงปู่ท่านด้วยนะครับ ห่วงนี่ครับถากเชือกกันไว้นะฮะกันสึกดูเชือกนะฮะเก่าขนาดไหนถึงยุคไหมนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะถึงยุคแน่นอนนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นเขี้ยวนะฮะ เขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับ นี่ สวยมันนะฮะ ดูง่ายๆเลยนะครับนี่ มีเป็นปลายนะในช่วงปลายนะครับ หากพี่ๆท่านไหนชอบก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดสาลิกาหลวงปู่ศุขนะฮะนี่ ตะกรุดสาลิกาหลวงปู่ศุขลงรัก แปะทองนะครับ นี่ ดูง่ายๆเก่าจริงๆนะครับ เก่าจริงๆเก่ามากๆนะครับดูนะครับตะกรุดจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขนะฮะสาลิกาตะกรุดสาลิกาหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนชอบก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือพี่ๆชาว YouTube ท่านไหนชอบก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะ สมเด็จ น่าจะเป็นวัดระฆังนะครับผมดูนะ นี่ ไปได้มาจากในบ้านเลย นี่ครับ สวย ดูง่ายนะครับ นี่นะครับ ความเก่า ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หากพี่ๆท่านไหนชอบก็แอดไลน์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่ครับ ข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีบิดมวยผม ออกวัดโคสิตารามนะครับนี่ปกโพเก้าองค์นี้ หน้าชัดใบโพชัดนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะเนื้อดินผสมผงนะครับนี่ ข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีบิดมวยผมนะฮะ หากพี่ๆ FC ท่านไหนชอบก็ ติดต่อสอบถามกับผมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่ของช๊อปมะขามเฒ่านะฮะ ช่องใหม่ของช๊อปมะขามเฒ่า EP นี้เป็น EP ที่3แล้วนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆชาว YouTube ท่านที่ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถูกใจองค์ไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย EP นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ